นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อสักครู่นี้เป็นคาบที่ 4พักเที่ยงใช่ไหม กินข้าวกันมาหรือยังง่วงนอนไหมเอ่ย อย่าเพิ่งง่วง เดี๋ยวมาเรียนต่อกันแป๊บหนึ่งอย่างที่ครูบอกคาบนี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ระบบสืบพันธุ์ใช่ไหมถ้างั้นก่อนที่จะเรียนถามก่อนว่าเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์ตอนม.2
เป็นวัย
เพราะเป็นวัยรุ่นและวัยอะไรเอ่ยวัยเจริญพันธุ์เนาะใช่ก็คือร่างกายของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นในช่วงอายุกี่ปีเอ่ย 12 ปี จนถึง เท่าไหร่ ตอบได้ไหมเอ่ย12 ปีขึ้นไปถ้างั้นเรามาดูระบบสืบพันธุ์คืออะไร ระบบสืบพันธุ์ก็คือการดำรงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม ให้ดำรงต่อไป เพราะว่าโลกเราเนี่ยมีการอะไรเอ่ย เกิดแก่ เจ็บตาย ก็เลยต้องมีการสืบพันธุ์เนาะ เพื่อที่ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปถ้างั้นเรามาดูว่าระบบสืบพันธุ์มนุษย์สืบพันธุ์โดย อาศัยเพศนะคะ โดยมีเพศอะไรกับเพศอะไร
เพศ
มีเพศชายเพศหญิง งั้นเรามาดูกันว่าเพศชายเซลล์สืบพันธุ์คือเซลล์อะไรคะ ตอบได้ไหม
อสุจิ
ใช่แล้ว เพศชายเซลล์สืบพันธุ์คือเซลล์อสุจิ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสเปิร์ม ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงล่ะ คือเซลล์ไข่เซลล์สืบพันธุ์เพศชายเป็นเซลล์อสุจิเนาะ ก็คือสเปิร์มและสามารถสร้างฮอร์โมนของเพศชายได้ด้วยนะคะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงคือเซลล์ไข่สามารถสร้างฮอร์โมนของเพศหญิงใช่ไหม ส่วนต่อมเพศที่ผลิตของเซลล์อสุจิเพศชายก็คืออะไรเอ่ยนักเรียน อัณฑะส่วนต่อมเพศที่สร้างเซลล์ไข่คืออะไรคะของผู้หญิง ไม่ใช่ ไม่ใช่มดลูกนะอะไรเอ่ยรังไข่ใช่แล้วรังไข่จะสร้างเซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง ส่วนอัณฑะจะสร้างเซลล์น้ำอสุจิซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายนะ ไม่สับสนนะ ก็คือเซลล์อสุจิและเซลล์ไข่จะมาทำอะไรเอ่ย ปฏิสนธิแล้วเป็นอะไรตรงนี้ ตรงนี้คือไซโกตเราเรียกว่าไซโกตนะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นก้อนเนื้อสีแดงๆ แล้วก็จะมาเป็น embryo ที่มาฝังตัวอยู่ตรงมดลูกของผู้หญิงอ่ะนักเรียน แล้วจะเกิดวิวัฒนาการแต่ละเดือนจนถึง 9 เดือนจนเป็นทารก ต่อมาเรามาดูว่าอวัยวะของเพศชายมีอะไรกันบ้าง ตอบกันได้ไหม มาดูอันแรกอย่างที่ครูบอกอะไรเอ่ย อัณฑะใช่ไหมคะ มีกี่คู่ หนึ่งคู่คงไม่มีใครตอบผิดเนาะ เห็นคาบก่อนมีตอบผิดก็มีสองคู่ของใคร อัณฑะมีหนึ่งคู่นะคะนักเรียนโดย อย่างที่ครูบอกอัณฑะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายใช่ไหมก็คือสร้างอะไร อสุจิและสร้างฮอร์โมนเพศ ต่อมาถุงอัณฑะก็คือทำหน้าที่อะไรคะห่อหุ้ม อัณฑะและปรับอุณหภูมิของอัณฑะนักเรียนให้อยู่ในอุณหภูมิที่ปกติของร่างกายของเราใช่ไหม และมีหลอดเก็บอสุจิก็คือตรงนี้ จะอยู่ด้านบนของอัณฑะนะคะทำหน้าที่เก็บอสุจิ ที่สร้างมาจากอัณฑะนั่นเอง หลอดนำก็คือเป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิที่สร้างอสุจิจากอัณฑะใช่ไหม และมีอะไรอีก ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงของอสุจิ อันเนี้ยจะมีลักษณะเป็นเบสอ่อนๆ ซึ่งประกอบด้วยสารเมือกฟรักโทสพวกน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แล้วก็มีโปรตีนด้วยนะ อันนี้จำไว้อย่างดีนะ ที่ไม่เกี่ยวข้องคือคาร์โบไฮเดรตนะคะ มีในข้อสอบว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำเลี้ยงของอสุจิ ก็คือคาร์โบไฮเดรตจะไม่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีพวกอะไรเอ่ย สารเมือกกรดอะมิโน น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว พวกฟรักโทส ต่อมาต่อมลูกหมาก หลั่งสารที่มีสมบัติเป็นเบสเพื่อลดความเป็นกรดที่เข้าสู่ในช่องคลอดของผู้หญิง อันนี้คือต่อมลูกหมากนะ ช่วยลดความเป็นเบส ขออภัยค่ะมีสมบัติเป็นเบสช่วยลดความเป็นกรดต่อมาต่อมคาวเปอร์ ก็คือจะสร้างสารหล่อลื่น ช่วยให้เซลล์อสุจิเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และมีองคชาตเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกร่างกายใช่ไหม ต่อมามาดูวิธีการสร้างเซลล์อสุจิของผู้ชายหรือสเปิร์ม อย่างที่ครูบอกว่าสเปิร์มของเพศชายสามารถสร้างได้เมื่ออายุเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว 12 จนถึง ตลอดชีวิตนะคะของเพศชาย จะคือ 12 จนถึงตลอดชีวิต สเปิร์มของคนปกติเพศชายเนี่ยจะอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่รู้ไหม เคยบอกแล้วจำได้ไหมเอ่ย 300 ถึง 500 กี่ล้านเอ่ย 300 ถึง 500 ล้านตัวใช่ไหม อันนี้คือคนปกติ ส่วนผู้ชายที่เป็นหมันก็คือเซลล์อสุจิเจือจางจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 30 ถึง ใช่แล้วดีใจจังเลยที่ยังจำกันได้ จำไว้นะคะเพราะมีในข้อสอบปลายภาค ต่อมาเรามาดูว่าสเปิร์มมีลักษณะเป็นยังไง ก็คือนักเรียนว่ามันคล้ายอะไร บางคนก็บอกคล้ายจรวดใช่ไหม เพราะว่าหมายถึงถ้ามันเจาะเข้าไปก็คือตัดหางทิ้งเหมือนกันใช่ไหม เวลาจรวดที่เขายิงอ่ะเคยดูคลิปไหม ที่ส่งยานอวกาศเข้าไปอ่ะนักเรียน ก็คือถ้าเขาขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็จะสลัดหางทิ้งเนาะมาดูว่าสเปิร์มตรงนี้คือส่วนหัวตรงสีส้ม จะมีนิวเคลียสอยู่ข้างในนะคะจำไว้ว่าเซลล์ทุกเซลล์จะมีนิวเคลียส โดยในนิวเคลียสเนี่ยจะบรรจุสารพันธุกรรมของพ่อและแม่ ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยถุงอะโครโซม ประกอบด้วยเอนไซม์สำหรับเจาะเยื่อหุ้มของเซลล์ไข่ผู้หญิงเข้าไปได้ ก็คือบริเวณนี้จะใช้เจาะเซลล์ไข่เข้าไปได้ ส่วนลำตัวจะมีไมโทคอนเดรียใช่ไหม จะทำหน้าที่สร้างพลังงานตรงลำตัวให้เคลื่อนที่เข้าไปได้ ส่วนตรงหางเนี่ยเคยสงสัยไหมทำไมว่าต้องมีหาง เพราะว่าประกอบด้วยเฟลเจลัมใช้ในการเคลื่อนที่ให้มันเร็วขึ้น ก็คือเวลามัน สังเกตครูเคยเปิดวิดีโอให้เราดูแล้วเนาะ เวลามันเคลื่อนที่เข้าสู่ช่องคลอดของผู้หญิง มันจะเจาะเซลล์ไข่แค่ตรงหัว และตรงลำตัวใช่ไหมนักเรียน เซลล์หางเนี่ยเขาจะสลัดทิ้ง จำได้กันไหมนี่ เปิดวิดีโอให้ดูแล้วนะใช่อันนี้คือการสร้างเซลล์ไข่ของผู้ชาย ต่อมาเรามาดูของผู้หญิงกันบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็นรูปด้านข้างเนาะ รังไข่ผู้หญิงมีกี่อันเอ่ย มี2อันก็คือรังไข่จะทำหน้าที่สร้าง เซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงเนาะก็คือได้เซลล์อะไรเอ่ยเซลล์ไข่และสร้างฮอร์โมนของผู้หญิงใช่ไหม จำได้ไหมว่ารังไข่จะมีอะไรเอ่ยข้างๆ2อัน เนาะก็คือปีกมดลูกตรงปีกมดลูกจะมีอะไรเอ่ย จะมีรังไข่เดี๋ยวดูรูปนี้ดีกว่ารูปนี้เห็นได้ชัดกว่า นี่ อย่างที่ครูเคยบอกก็คือ อันนี้ดูภาพนี้ก็ได้อันนี้คือมดลูกของผู้หญิงเนาะตรงเนี้ยตรงกลางเนี้ยจะเป็นที่ฝังตัวของ embryo ก็คือเวลาแม่ท้องเราเราจะฝังตัวอยู่ตรงกลางมดลูกตรงนี้ ตรงนี้คือปีกผู้หญิงจะมีปีกสองข้างก็คือเราเรียกว่าปีกมดลูกส่วนตรงนี้คืออะไรเอ่ยท่ออะไรคะ ใช่แล้วคือท่อนำไข่อันนี้คือสีเหลืองๆตรงเนี้ยคือรังไข่นะนักเรียนรังไข่จะทำหน้าที่สร้างและผลิตเซลล์ไข่อยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือเวลาแต่ละเดือนของผู้หญิงอันนี้คือการตกไข่ อันนี้จะตกมาฝั่งนี้นะคะเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ ก็คืออันนี้ก็คือการเกิดประจำเดือน โดยการเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยหรือไข่ที่มันสุกแล้วจะเคลื่อนที่จากรังไข่อันนี้คือรังไข่เห็นไหมเข้าสู่ปีกมดลูกเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการตกไข่ ประจำเดือนเกิดจากอะไรรู้ไหมคะก็คือการสลายตัวตามผนังมดลูกนักเรียนแล้วก็เป็นเลือดออกมาอันนี้คือการเกิดประจำเดือนนะ ต่อมา มาดูฮอร์โมนเพศ สารเคมีในร่างกายจะสร้างขึ้นเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมมันจะมีฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนของเพศหญิงในโปรเจคเตอร์ฮอร์โมนเพศชายสีฟ้าๆคือฮอร์โมนอะไรเอ่ย คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคือสร้างจากอัณฑะของผู้ชายนักเรียนจะเป็นการควบคุมการสร้างเซลล์อสุจิ ของเพศชายก็คือฮอร์โมนถ้าผู้ชายมีฮอร์โมนเนี้ยเทสโทสเตอโรนก็คือจะมีหนวดมีเครามีขนใช่ไหมเสียงจะแตกไหมคะ ใช่อันนี้คือเมื่ออายุ 12 ปีก็คือมีการสร้างฮอร์โมนอันนี้แหละเราก็เลยเข้าสู่วัยรุ่นอวัยวะเพศจะโตผู้ชายเป็นยังไงเวลานอนเขาเรียกว่าอะไร การฝันเปียกใช่ไหม อันนี้คือเข้าสู่วัยรุ่น ส่วนผู้หญิงฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนและอีสโตรเจนนะคะ อันนี้จะสร้างจากรังไข่ของผู้หญิงเลย คือฮอร์โมนทั้งสองชนิดนี้เนี่ยกระตุ้นผนังมดลูกเพื่อรองรับการฝังตัวของ embryo ก็คือการฝังตัวของเด็กนั่นแหละที่อยู่ในมดลูกของแม่ เช่น ถ้าผู้หญิงมีฮอร์โมนอันนี้เยอะๆ ก็คือจะมีผู้หญิงจะมีลักษณะเป็นยังไงเวลาเข้าสู่วัยรุ่นเลย เสียงเล็กแหลมใช่ไหม สะโพกจะผายกว่าเดิมจากตอนเด็ก เคยสังเกตตัวเองไหม เคยสังเกตไหมนี่ ตอนเด็กมันจะมีลักษณะแบบก็คือปกติสะโพกจะไม่ได้ผายขึ้น พอหมายถึงว่าพอโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นมัธยมอย่างเงี้ย แล้วก็สะโพกอะมันจะผายออกข้างๆ หน้าอกใหญ่ใช่ไหมใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ใหญ่ก็คือใหญ่กว่าเดิมจากตอนเด็กนั่นแหละ แล้วแต่บุคคลนะคะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของเพศหญิงก็คือการเกิดประจำเดือน อันนี้ ครูเคยสอนการ นับการตกไข่ของประจำเดือนหรือยัง ยังเนาะมาดูกันก็คือ มันจะมี ของวิธีธรรมชาติก็คือ สมมุติผู้หญิงเห็นไหมอันนี้คือประจำเดือนที่เราเป็นของเดือนที่แล้วนะ ระยะก่อนตกไข่ในที่นี้หมายถึง สมมุติเราเป็นประจำเดือนของเดือนนี้วันที่ 25 ระยะก่อนตกไข่ก็คือก่อนหน้านี้ 7 วันน่ะ 25 ลบ 7 เหลือเท่าไหร่
8 18 18
ใช่แล้ว 18 ก็คือในช่วงนี้ ถ้าหมายถึงเราเกิดการ มีหมายถึงการมีปฏิสนธิกับเพศตรงข้ามอันนี้นะ จะไม่เกิดการท้อง เพราะว่ามันจะเป็นช่วงคือไข่มันตกไปแล้วใช่ไหม และจะมีระยะหลังตกไข่ ก็คือก่อน 7 วันและหลัง 7 วันของการมีประจำเดือนของผู้หญิง เห็นไหมมีฮอร์โมนอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน อันนี้จะเป็นการคุมกำเนิดที่ครูเคยบอกก็คือมีวิธีธรรมชาติก็คือการนับประจำเดือนของผู้หญิงเนาะ อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าผู้ชายจะไม่ค่อยได้รู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ ข้อดีก็คือเราสามารถคำนวณระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยของตนเองและนอกจากนี้คือสามารถป้องกันเชื้อ การมีเพศสัมพันธ์ที่ หมายถึง ไม่ได้มีกับแฟนตัวเองหรือคนที่ตัวเองรู้จักหรือเราถูกข่มขืนอย่างเงี้ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไหมนักเรียน ใช่เสี่ยงอย่างมากเลยเนาะอย่างเช่นทุกวันนี้ เขาเรียกว่าโรคอะไร ใช่แล้วโรคเอดส์หรือ HIV คือส่วนมากทุกวันนี้คนเป็นโรคนี้เยอะมากเลยนะคะ แต่แค่หมายถึงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้บอกถ้าสมมุติเราไปเกิดการมีกับเขาอย่างเงี้ยเราก็จะติดโรคนี้มา ต่อมาการคุมกำเนิดโดยใช้อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ยถุงยางอนามัยใช่ไหมของเพศชายส่วนผู้หญิงก็คือห่วงคุมกำเนิดของเพศหญิงอันนี้ก็คืออย่างที่บอกจะเป็นการป้องกันโรคเหมือนกันเนาะ แต่ว่าข้อเสียของ ถุงยางอนามัยนะคะก็คือไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ หมายถึงก็คือ ยังสามารถให้เกิดความผิดพลาดได้ใช่ไหม เอามาดูการคุมกำเนิดโดยเลียนแบบฮอร์โมนของเพศหญิงก็คือการกินยาคุมโดยจะมียาคุมอะไรเอ่ย ถาวรกับยาคุมฉุกเฉินเนาะ ยาคุมแบบเม็ดจะมี21เม็ดกับ28เม็ด21เม็ดนี้คือ หมายถึงกินครบ21วันแล้วจะทิ้ง1สัปดาห์แล้วค่อยกลับมากินใหม่ ส่วน28นี่คือกินตลอดทั้งเดือนหมายถึงกินจนหมดแผงแล้วก็ซื้อมากิน แล้วก็จะมี ยาคุมฉุกเฉินนี้ส่วนมากคนเขาไม่ค่อยใช้จะใช้ก็ต่อเมื่อสมมุติเราเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข่มขืนหรือไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือจะกินยาคุมฉุกเฉินหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ประมาณไม่ให้เกิน48ชั่วโมงก็คือไม่ให้เกิน2วันนะคะนักเรียนถ้าเกิน2วันแล้วเราเพิ่งนึกได้แล้วไปกิน มันเสี่ยงมากต่อการที่จะเกิดการตั้งครรภ์นะอันนี้คือยาคุมฉุกเฉิน ต่อมาการทำหมัน ก็คือมีสองอย่าง คือหนึ่งจำได้ไหมเอ่ยอะไรเคยสอนไปแล้ว ใช่แล้วมีการทำหมันแบบแห้งและแบบเปียกเรามาดูแบบเปียกก็คือเป็นการทำหมันที่ แม่คลอดเรามาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็คือทำให้คุณหมอเนี่ยทำหมันในระยะเวลานั้นเลยคือหลังคลอดก็คือจะเย็บแบบสดๆนะตอนนั้นเลยอันนี้คือการทำหมันเปียกส่วนทำหมันแห้งก็คือเวลาผ่านไปนานมากแล้วแล้วเพิ่งตัดสินใจที่ จะไม่มีลูกเนาะก็คือไปทำอันนี้ก็คือการทำหมันแห้ง อันนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะ การทำหมันของเพศหญิงและเพศชายจะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน โดย อันนี้ เห็นไหมตรงนี้ เพศหญิงการทำหมันก็คือปีกมดลูกเนาะที่ครูเคยบอก มันจะเกิดกรณีนี้ก็คือ ถ้าผู้หญิงเกิดกรณีนี้ได้ทุกคนถ้าท้องนอกมดลูกเนาะที่ครูเคยบอกใช่ไหมท้องนอกมดลูกคือ embryo ไม่ได้ฝังตัวอยู่ตรงมดลูก แต่ไปฝังตัวอยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่ใช่ตรงปีก ใช่แล้วคือเด็กไม่ได้ฝังตัวอยู่ตรงมดลูกของแม่ แต่ไปฝังตัวอยู่ตรงปีก ไม่ว่าจะปีกซ้ายหรือปีกขวานะคะนักเรียนเด็กที่ฝังตัวเนี่ยจะไม่สามารถเกิดการเจริญเติบโตได้ก็คือไม่สามารถมีแขนมีขาหรือว่าอวัยวะครบถ้วนได้ อันนี้ก็คือต้องทำยังไง ใช่แล้วทำแท้งเอาออกก็คือทำแท้งในที่นี้คือหมายถึงการตัดปีกมดลูก ในฝั่งที่เด็กคนนั้นอะไปฝังตัวเป็น embryo อยู่ก็คือตัดฝั่งที่เด็กคนนั้นออกนะคือตัดสมมติอยู่ฝั่งขวาก็ตัดฝั่งขวาออกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยปีกมดลูกของผู้หญิงก็จะเหลือแค่ด้านเดียวเนาะข้างเดียวอะ ในกรณีนี้คือยังสามารถมีลูกได้อีกนะคะ เพราะว่ายังมีท่อนำไข่ใช่ไหมที่เป็นที่เคลื่อนที่ให้มาผสมพันธุ์กันเนี้ย เข้าใจไหม นั่นแหละ แล้ว วิธีทำหมันผู้หญิงก็คือทำหมันเลยก็คือนี่ตัดปีกมดลูกออกทั้งสองข้างเนาะก็คือจะหายกับปีกมดลูกและท่อนำไข่เลี้ยงอสุจิไม่สามารถมา ปฏิสนธิได้ ส่วนผู้ชายจะตัดตรงไหนทิ้ง
ท่ออสุจิ
ใช่แล้วก็คือการตัดตรงท่ออสุจิ ผู้หญิงจะมีกี่แผล มี2เนาะ ส่วนผู้ชายจะมีแค่แผลเดียว อันนี้ก็คือระบบสืบพันธุ์ ต่อมาครูจะมีกิจกรรม เรียนไปแล้วก็ต้องช่วยกันทำได้แหละ
บัตเตอร์คัพ บัตเตอร์คัพ
นักเรียนตบมือให้เพื่อน หน่อย ต่อไป หมายเลข3และหมายเลข4ใครเอ่ย หมายเลข3เป็นกิตติภพหมายเลข4ใครคะ หมายเลข3อยู่ตรงไหน ใช่แล้วกิตเลยหมายเลข4อยู่กับใครเอ่ย อยู่กับณัฐานิชาออกมา ไม่ใช่ มานี่เลย แล้วเอามา พัดแปลว่า เดี๋ยว
เอามาดู
โอเคนักเรียนตบมือให้เพื่อนทั้ง4คนหน่อย ต่อมา มีใครอยากเป็นหาตัวแทนแต่ละกลุ่มของตัวเองนะคะ กิตติภพดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรอ่ะสุภวิทย์ กลุ่มสุภวิทย์ มาช่วยกันบอกครูหน่อยว่าตรงไหนคือถุงอัณฑะอันไหนคืออัณฑะอยู่ตรงไหนตอบได้ไหม อยู่บริเวณไหนบ้าง มาชี้ใครได้ มาโยงเส้นแล้วเขียนว่าอัณฑะ กิตติภพกับกฤษดา โยงเส้นแล้วเขียนว่าไหนคืออะไร สามารถโยงมานี้ออกนอกกระดาษได้เลยลูก เขียนสวยๆนะให้เพื่อนอ่านออก ได้ ต่อมาระหว่างเพื่อนทำฝั่งนี้อยู่เนาะผู้หญิงใครได้ อวัยวะเพศของผู้หญิงในกระดาษหมายเลข1และหมายเลข2กลุ่มไหนเอ่ยออกมาพร้อมกันค่ะ1กับ2มาฝั่งนี้เลย นักเรียนตบมือให้เพื่อนสองคนนี้หน่อย 3และ4 3และ4ใครได้3และ4มาเลย หาตัวแทนห้องไว้ด้วยนะคะใครที่ตอบได้ กลุ่มนี้ไหมหรือกลุ่มไหน อยากตอบไหมคนนั้นอ่ะ มีใครอยากมาโยงเส้นให้ครูดูไหม
ไม่เป็นไรดีกว่า เอาไว้โอกาสหน้า
โอกาสหน้า แสดงว่าโอกาสหน้า ชื่ออะไรนะ บารมีจะมาตอบเนาะว่ารังไข่ทำหน้าที่อะไร อันนี้คือโอกาสหน้านะคะ